สวัสดีครับเพื่อนๆหลายปีแล้วฮะที่ไม่ได้มา ที่ค่ายโมเคนยานะฮะค่ายโมเคนยาจะเป็นค่ายเหยี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ที่เกี่ยวกับทำการค้าและการฝึกอะไรประมาณนี้ฮะ จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะการ มีขายพวกนกนักล่าและ อุปกรณ์การฝึกอะไรทุกอย่างครับค่ายโมเคนยาแล้วจะมีงานโชว์ ทุกๆปีนะครับเหมือนกับ ได้มาเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้มาเจอกันหลายปีนะครับเขาต้อนรับเราอย่างดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมข้างในฮะเพราะตอนนี้หนาวจน <laughs> ลิ้น พันกันแล้วตอนนี้โอเค ตัวนี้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 ไอ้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 
子
ตึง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 
供の時こんな顔が美人になる。
โอ้โห อย่างเยอะ พื้นที่ที่นี่ประมาณ ครึ่งไร่นะฮะประมาณ ครึ่งไร่ ในฟาร์มของเขานะฮะนกเยอะมาก โอเค นกเยอะมาก ตัวนี้ก็ สวยฮะ เป็นเจอเพลกินบาบารี่ น่าจะใช่ ตัวผู้ สวย อันนี้ก็ เป็น black sparrow ตัวผู้ male you
ไม่
<laughs> you bird ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็น long-legged buzzard มั้งตัวใหญ่ โอ้ตัวเบิ่มเลย ตัวใหญ่มาก เป็นเขาตัวนี้ตัวใหญ่
ใช่ตัวนี้ใหญ่มาก
อันนี้เป็น Gaunt black spar ตัวเมีย สีธรรมดานะ ก็แบ็กสเปสีธรรมดา สวยอยู่
结果你有没有发现最吵的还是哈比斯？不知道。小哥，这只是什么鹰啊？
那是卡拉卡拉，
这只是卡拉鹰，
对，
亚成的
亚成的，对，
哦。
亚成的。
那这只呢？
这个就非洲那个，非洲那个什么什么什么的，它是非洲的，
哦，我在台湾看。
腿很长，很喜欢捞洞穴里面的东西。
腿很长，我只认得那一只，那个蛇鹫。
啊啊。
它腿好红哦。
嗯。
这只大了。
อือหือ อ๋อตัวนี้สวย
อันนี้อะไรอะตัวน้อยๆอะ
ตัวนี้สวย เซเกอร์ แคทเทลไง ของเราเคยมีอยู่หลุดไปหมดแล้ว
อันนั้นอะไรตัวนั้นอะ
ไอ้นั่นของแอฟริกา
คือ
จำชื่อไม่ได้อีซีอะไรสักอย่าง